เอาละครับวันนี้ก็ลองมาเล่นทุนหนาๆกันดูบ้างนะครับ สำหรับทุนอยู่ที่ 3,400 นะครับอันนี้คือกำไรจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผม ใครอยากดูว่าทำกำไรคลิปที่แล้วยังไงก็กดดูที่ ช่องได้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็ยังวนเวียนอยู่ที่ PG นะครับผมเนื่องจาก PG เนี่ยเป็นเกมที่ เรียกได้ว่าทำกำไรกันอย่างบานเบรอะ เปลื่อนกันเลยทีเดียว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกมไหนน่าสนใจบ้างนะครับผมขอไปที่นี่ละกันTreasure of Aztec อ่านยากจัง อู้เพลงลั่นเพลงลั่นขออนุญาตปิดเพลงครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองซื้อฟีเจอร์เกมดูนะครับเหมือนเดิมเลยฮะแต่คราวนี้เราจะเป็น ทุนหนาหน่อย ทุนที่ครั้ง 1,000 ละกันซื้อได้3ครั้งเนาะ อุ้ยอันนี้คืออะไร cashback อุ้ย เข้าเลยครับ ไปครับ โอ้โห ครั้งแรกก็ เงียบเหรอ 1,000 เลยนะเพื่อนคูณ4นะ 1,000 เลยนะเพื่อน จะเงียบอย่างนี้ไม่ได้นะ ไปโอ้โหเข้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห เอาโอ้ยตัวเคไม่มีไปครับ ไปกันต่อไปกันต่อ เหมือนผมจะซื้อเยอะไปนิดนึง มันก็เลยไม่แตกให้ผมเลย โอเค240บับเรียบร้อยมาแล้ว บับ400ลองซื้อทุนนานๆโอ้โหคูณ16แล้วอะ โอเค ก็ได้ทุนคืนนะฮะ ซื้อ1,000ขาดทุนไป20กว่าบาทนะครับเดี๋ยวลองซื้ออีกรอบหนึ่งเนาะ ผมว่าเพิ่มดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ครับ <coughs> โอ้เอ้าได้ scatter ใน scatter หมุนเพิ่มอีก10อ๋อไม่ใช่ ไอสัตว์หลอนกาวนะ นี่ไง scatter scatter หรือเปล่า scatter ใน scatter หรือเปล่า ไม่มาไม่มาไม่เป็นไร คูณ6แล้ว ไปครับไปต่ออย่างต่อเนื่อง ไอ้ สัตว์เอ้ย เริ่มเงียบ <laughs> มา อย่างเงียบอย่างนี้ใจคอไม่ดี10 10ไม่เข้าเฮียไม่งั้นวายกระจายเลยเนี่ย ไปครับ โอเคยังได้อยู่ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดครับบอกเลย ไม่น่าเกลียดครับ โอเค400 700ละ มันจะได้เท่าทุนตลอดเลยเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ คูณ18ให้ตายเถอะ โอเค ขาดทุนเรื่อยๆนะ <laughs> แล้วก็ ไม่เป็นไร เพราะเราเชื่อมั่นในเกมนี้นะฮะ มาลองอีก10ไปครับ บับ นิ่ง บับ นิ่ง บับ มาแล้ว นิ่ง เหลือ6ครั้งโอ้โห ชนเผ่าอุบาบู ชนเผ่า ขอเต็มเต็มหน้าทีนึง บับ ไม่มา เฮ้ยครั้งนี้60 บาทเองเหรอน่าเกลียดเกิน น่าเกลียดเกินไปน่าเกลียดเกินไป น่าเกลียดเกินไป น่าเกลียดเกินไปทุกคน โอ้โหอีกนิดเดียวเองอะตรงเนี้ยเห็นปะเห็นวายอย่างงี้ปะ เชี่ย โอเคทุกคน ผมว่า ไหนๆเราก็เล่นทุนหนาละไปที่ 2,000 เลยละกัน ถือว่าเราปั่นทิ้ง2รอบแรก มาครับ ครั้งนี้ จริงจังละจริงจังแล้วเอาจริงแล้ว เอาจริงแล้วมาอีก มาอีกโอ้โหชนเผ่าอุบาบู โอ้โห อย่าเพิ่งยอมแพ้ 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 อย่าเพิ่งยอมแพ้ทุกคนอย่าเพิ่งยอมแพ้ มันอาจจะมาฟรีสุดท้ายก็ได้ เฮ้ยไอ้เหี้ยฟรีบูททุกคน ผมว่าแม่งไม่ใช่ละ ผมว่าต้องปั่นก่อนปั่นเอง ปั่นเองมา ปั่นเองมาไหม ปั่นเองมาไหม ทุกคนทุน 3,000 เรา ต้องกลับมานั่นไง เราต้องกลับมาทุกคน เราต้องกลับมาให้ได้ ผมไม่ยอมหรอก ต้องกลับมาให้ได้ทุกคน มาครับ นิ่งเกินนิ่งเกิน ลองทุนหนาแล้ว อาการแม่งจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ จะกำไรไหมเดี๋ยวมาดูกัน แต่ผมว่าน่าจะเรื่องเงียบ <laughs> ดูละดูจากทรงละ อีก2ทีมีอะไรเกิดขึ้นไหม มีอะไรเกิดขึ้นไหม โอเคครับทุกคนเรื่องเงียบ โอ้โห เริ่มเสียวซีด bet 40ไปเลยทุกคน ไม่มา ไม่มาใช่ไหม ไม่มาใช่ไหม มาไหม ไม่มาใช่ไหม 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 ขอเขียวๆ วาย ไม่มาใช่ไหม โอ้ยทุกคนนิดเดียวเอง นี่แน่ กดเร็วแล้วนะ ขอเต็มๆหน่อยขอเต็มๆหน้าทีนึง คน มาแล้ว โอเคนั่นแหละมาแล้ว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  โอ้ย มาไหมโอ้โหตัวเจตัวเจมา คิว โอ้โห นิดเดียวเอง เดี๋ยวเรากลับไปก่อน ไปซื้อที่12 บาท 600ต้องไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะทุกคนเสียแล้วอย่าเพิ่งหัวร้อน ยังไงมันก็ต้องกลับมายังไงมันก็ต้องกลับมาเอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ทำไม ทำไมเป็นจังสั้นล่ะ ไปอีก ไปอีกทุกคน ทุกคนต้องมีความหวังนะ มีความหวังโอ้โหอะไรอะวายทำไมอะโอ้โหเกินไปบางทีอะ บางทีเว็บก็เกินไป บางทีเว็บก็เกินไปมาแล้วโอเค บางทีเว็บก็เกินไป ตัว A โอ้โหทำไมอะทำไมไม่มาวะงง ตัว A แค่ตัวเดียวเองแม่งอะไรวะ10มา สวย สุดท้ายโอ้โหสุดท้ายก็ยังไม่มา อะไรกันครับเนี่ยเท่าทุน ทุกคนอย่าเพิ่งยอมแพ้ผมบอกแล้ว เราเบ็ดให้เหลือ600ก่อน เบ็ดหนักเลย เชียร์เบ็ดหนักเกินบางที โอ้โหทีเงี้ยมาซะสวยเลย ไป600ผมว่าตานี้แหละ นี่แหละที่ผมรอคอยอยู่ หยุดเลยนี่ scatter 5ตัว12ครั้งตัวคูณเพิ่ม2หลังจากชนะทุกรางวัล ไปมาแน่คราวนี้ ขออีกทีนึง ขออีกทีนึง เรื่องเงียบ โอเคครับ โอ้โห มาละ เฮ้ย เขย่าอะไร เขย่าอะไรวะ ตัวเค มาทำเหี้ยตัวเอ ไป ไปไอ้เหี้ยเรื่องเงียบว่ะทุกคน เรื่องเงียบเกินไปแล้วตัวคิวตัว10มาทำไม โอ้โหหน้ากากทองคำมาเยอะเลยเมื่อกี้ บึบ โอเคครับทุกคน ได้มา130 บาทเบ็ดไป600นะ คนคิดเอานะ คนคิดเอานะ ทุกคนคิดเอานะครับ คิดเอานะครับจะเล่นไหมคิดเอา คิดเอาเกมเนี้ย คิดเอา คิดเอาทุกคนคิดเอา หมดไอสัตว์ เกินไปบางทีอ่ะ เฮีย จีจีทุกคน